สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พ้อกันบ่ายๆ วันอาทิตย์จ้า วันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม 2568 มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาส่อนกุ้งขายคือเก่าละจ้า บ่ายๆ ว่าง เป็นช่วงว่างเนาะจ้า จากภารกิจอย่างอื่น พาพี่พาน้องมาส่อนกุ้งขายคือเก่าจ้า วิธีการก็คือเก่าจ้า เลือกขี้ฝุ่นขี้ฝอยออกแล้วก็ส่อนเอาแต่ตัวกุ้งจ้า
กวาดขี้ฝุ่นมาพี่ไป กวาดน้ำไป
อันนี้หัวแต่ฝาดแรกจ้า ส่อนมาฝาดแรกจ้า จากฝั่งพุ้นมาฮอดสาฝั่งนี้ กุ้งตัวใหญ่ๆ คือเก่าล่ะจ้า ก็ถืกหลายคือเก่าจ้า แต่ว่าหังมีขี้ฝุ่นขี้ฝอยหลายจ้า ก็สิเลือกยากแหน่จักหน่อย ผลงานฝาดแรกจ้า ก็ได้หลายเติบอยู่นะจ้าพี่น้อง แต่ก็บ่ท่อที่ส่อนอาทิตย์หว่างหั้นดอกจ้า ฝาดที่สองกำลังส่อนไปจ้า ไปตามไปเบิ่งผลงานกันเลยจ้า ฝาดสองจ้ากำลังสิขึ้น มาเบิ่งผลงานกันจ้าว่าได้บ่ ผลงานฝาดที่สองเฮาจ้า หลายเติบอยู่จ้านี่
วางลงค่ะ วางลงค่ะ
เอามาเลือกกันต่อเลยจ้า วิธีการเก่าจ้า ปล่อยผ้าให้หย่อนลงแบบนี้ แล้วก็ให้กุ้งมันไต่ไปทางข้าง แล้วเราก็เอามือซ้อนเอา เอาไต่เดี๋ยวเพิ่นเบิ่งจักฝาดนะ
หมุนมาก
นี่นะจ้า ให้กุ้งไต่ไปทางขอบ นี่ แล้วก็เอามือซ้อนเอาแบบนี้
เก็บลูกปลานิลออกมา
ได้ตัวงามเลยจ้า ปลานิลก็มีปนมา แต่ว่าก็สิเก็บปล่อยกลับคืนจ้าปลานิล เอาไปซ้อนอีกจักบาทนะ จ้ะ ไล่ไปทางข้าง สิมีแต่ตัวกุ้ง ขี้ฝุ่นขี้ฝอยก็สิอยู่ตรงกลาง แล้วเราก็ใส่มือฝ้ายเอา ผลงานหลังเก็บฝาดสองแล้วจ้านี่ ต่อไปสิเป็นฝาดสามแล้วจ้า จั่งสิออกตลาด ก็ได้หลายอยู่จ้า แต่ว่าก็บ่ท่ออาทิตย์ที่แล้วที่เฮาส่อนเนาะจ้า ก็สิเป็นนำส่อนดุนำจ้า มันก็เลยบกบางไปจ้า แต่ก็ยังได้พอส่ำสิกินนี่ ยังได้อยู่จ้า แต่อันนี้ก็กินบ่เบิดดอกจ้า สิได้ออกตลาดคือเก่านั่นล่ะจ้า เดี๋ยวไปส่อนฝาดที่สามกันต่อจ้าบัดนี้ ฝาดสามกำลังขึ้นจ้า ตอนแรกว่าสิส่อนให้สุดหนอง บัดนี้บ่สุดจ้า ไกลโพด เลยสิขึ้นก่อน ก็สิเป็น 4 บาทคือเก่า จั่งสิรอบหนอง ไปเบิ่งผลงานกันจ้า มาเบิ่งผลงานฝาดที่สามกันจ้า หลายคือเก่าจ้า ฝาดนี่ คือเก่าจ้า ที่เคยมันมาอยู่ทางขอบ แล้วก็เอามือส่อนเอาจ้า นี่นะจ้า เห็นกุ้งแล่นมาทางขอบแล้วเราก็เอามือส่อนเอาแบบนี้ ก็สิได้แต่ตัวกุ้งล้วนๆ ผลงานหลังส่อนไปสามฝาจ้า ส่วนฝาที่สี่ฝาสุดท้ายแล้วจ้า กำลังสิไปจ้า สิไปขึ้นอยู่ท่าพุ้นเด้อจ้า ตามไปเบิ่งผลงานกันเลยจ้า ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวรอฝาที่สี่ก็สิออกตลาดแล้วจ้า ฝาที่สี่จ้าพี่น้อง ฝาสุดท้ายแล้วจ้านี่ ก็ได้หลายคือเก่าละจ้า วิธีการคือเก่า เอาจุ่มลงไป จุ่มลงไปแล้วก็ให้มันไต่มาทางขอบแล้วฟายเอาคือเก่านี่ละจ้า แล้วฝานี้ก็สิออกตลาดแล้วจ้า เดี๋ยวคนให้เบิ่งเด้อจ้า จ้า หลายเติบเด้อจ้าพี่น้อง พุ้น ก้นอันถังอยู่เลิกๆ พุ้นจ้า
เบิ่งสิเบิ่ง
อันได้หยังก็เอาจ้าพี่น้อง ได้บักหอยก็เอา ได้กุ้งก็เอา แล้วฝานี้ก็สิออกตลาดแล้วจ้า
โอ้โห ตัวนี้
ก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้แล้วเด้อจ้าพี่น้อง จั่งใดก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวออกตลาดแล้วจ้า สวัสดีจ้า